พอดีชอบเป็นเม่น
โอ้ยเนาะ
สีน้ำมันก็คักอีดอกวันเกิด
ว้าว ว้าว สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนลนะคะพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อวันเกิดบอสนะคะ
ขอลองพื้นแน่
วันนี้เป็นวันเกิดบอสนะคะตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบ5 โมงแลงนะคะวิ
อุ้ยหนาคือหวานแท้
สร้างแต่งหน้าคือหวานแท้ๆถอดหมวกดูล่ะ
อุ้ยอย่าไปถอดเด่นก็ดี
โอ้ บอสเอาขึ้นถอดแล้ว น้องเอ็มน้องเอ็มพี่น้องอาจจะจำได้นะคะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับเอาทีมงานเฮ้าวงเฮ้าเนาะ
แม่ค่ะ
น้องเอ็มน้องเอ็มก็เคยเต้นเป็นแดนเซอร์ที่นี่นะเป็นแดนชายมันบอก
เอาหนาคือเรียวแท้มาถามว่าส่องกระจกหนาคือบาน
<laughs> ตอนนี้น้องเอ็มก็จะแต่งหน้าให้นุซี่นะจะแต่ง ไปอะไรทำไมเย็นนี้ก็พี่น้องถาเบิ่งนะคะ
รอติดตามชมนะ
ในไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะว่าจะเป็นโชว์อีหยังเพราะตอนนี้ก็ต้องแต่งหน้าเลยพี่น้องรอติดตามนะคะ อันนี้ก็ ไม่คิงนะคะ
จะกินกาแฟสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่กินกาแฟ
กำลังจะดื่มกาแฟนาริตะนะคะ
อุ้ยทีมงานเท่านี้ ว้าว
ลูซี่ ว่าไอ้เบิ้งแม่ให้แดงให้กูเนี่ย
บุ๋ยบ่เป็นเจ้าหนีจับจุดอยู่ สวัสดีค่ะทีมงานทุกคนนะอ้าวแม่มาแล้ว ไม่อยู่กับมาแล้วนะจ๊ะ สวัสดีแม่เอาเมื่อหันเมื่อไปเห็นให้กินกินอยู่พอดีนุ่นลงมาก่อนตอนแรกว่าฝ่ามาแต่งหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ กูบอกให้ว่าถอดเสื้อได้วัน
เอาบ่
อันนู้นซีสองยี่มา
เออ
พัดบอก
ขาสามส่วนบ่สั่งเอา
ที่หนาแค่หนาเป็นไทย
ถอดรองเท้าให้คุณแม่นะ โอเคไม่อยู่กันโอ้ยเกือบซักตีไป โอเคนะคะ สำหรับ happy birthday บอสของเรานะ happy เวลารอบนึงตัวของขวัญกะอาจสิย้อนหลังแน่หน่อย
ฟังไง
พยาบาลอยากเห็นก่อนฟอดพี่น้อง
นูซี่ นูซี่เสร็จได้กันหาพันบอนอ
ว้าย
มันแบบว่าพี่ประเดี๋ยวหัวเขาเลยหาพัน
มา บ่ฮู้จักสิได้เอาชีวิตให้มาหลอดสักวันมาเบิร์ดโซน เออต้องสำเร็จเพราะยังไม่ได้คิดเลยตอนนี้
ถ้าอยากเดมีอยากโชว์นูซี่เราก็คือเด็กไฟด่านมันสิ
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะบอสเด้อโอเคนะเดี๋ยวเขาแต่งหน้ากันก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ขึ้นหน้าเพื่อนนะคะ
ตามอยู่แล้ว
คิวน้อย
อีจีจีบอกอุ้ยพี่นนท์นี่เด็ผู้ตาสุดไห้พี่นนท์นะคะ
รอชมชุดสวยมาก
อู้สีแนบไปนี่เห็นแต่ก้อนมูโลดนี่ โดยช่างเอ็มนะคะเดี๋ยวมาติดตามกันพี่น้องตอนนี้ขึ้นหน้าได้แล้วนิดนึง
อุ้ยมันแต่งระบอล
ตอนนี้แต่งหน้าเบสเสร็จแล้วนะมีหนวดพอเลยพี่น้องมีหนวดมีหนวด อันนี้มาหาอุ้ยครูจินเพิ่นน้องเกดน้องเกดนะคะเห็นแต่ตอนน้อยๆตั้งแต่ เป็นเด็กน้อยคุณจะเป็นไงเป็นสาวพี่น้องอีหลาอยู่มออะไรก่อน
อืม
ม.4เป็นสาวแล้ว เนี่ยครูจินว่าน้องตุ้ยน้องตุ้ยอู้กับแบบรอเด้อ
ใส่ชุดแล้ว
น้องเกดนะคะ อีหลาจะร้องเพลงร้องเพลงนี้บอก
ลองสองเพลงจ้ะ
ร้องสองเพลงมันบอกโอเคจ้าสู้ๆจ้าไอ้แคทไอ้แคทแห้ง เรื่องก่อนปาด
สวัสดีค่ะ วันทองค่ะ
คือสีข้าวแท้ใหญ่
สีกันว่าเห็นไหมยังสีกันหน่อย <laughs> มาจับมา
หิวเข่าแบบรวยเรื่อยไป
แซ่บ
โอเคนะพี่น้องตอนนี้ก็แต่งตัวกันหมดทุกคนแล้วนะคะ
เป็นผลพวงจากวัคซีนนะคะแดกไปเบิดมือพี่น้องเออ แดกเบิดมือเลย
พี่ลีบอก โอเคโอเคค่ะแล้วมันเขากินเข่าดิ
แม่น
พี่น้องเพิ่นกำลังแต่งตัวนะโอเคค่ะนุชจะไปเตรียมตัวเหมือนกันนะจ๊ะ พี่หอดบายสีพี่น้อง พี่แอนนะคะประดับนะคะสวัสดีค่ะ
โซฟาแบบเศร้าใด
เอา สวัสดีที่รักโอ้ยคือสวยแท้แต่งหน้าแล้ว
สวัสดีค่ะ
แบบสวยชามมาล่างการงานสร้างเนาะ
ก็แฟนนุชเนาะก็ต้องสวยแล้ว
โอ้ยแฟนโจรมามื้อนี่
ฮะ
เขาเป็นโจรเด้มื้อนี่
อ๋อเป็นโจร หนูเป็นโจรมานี่เมียโจร
เมียโจรบ่นี่เมียโจรบ่นี่โอ้ย
เมียโจรก็สิเป็นนั่นสาวลำเพิ่นคูบเมียคูบผัวบัดนี้
แน่นอนเถอะวะสวยๆนะคะ อันนี้แม่
สวัสดีค่ะ
ซีรีส์เนี่ยก็แม่ถือบอลนู่นถือบอ
ถูกต้องค่ะ
สวยนะคะ
ไม่ชินนะคะ
อู้ยผู้บ่าวตั้งกันโตขึ้นหลายเลยเนาะ
แมนเราจะต้องแบบเอาโต๊ะมา standby ไว้ด้านหลังด้วยนะคะ สำหรับพื้นที่นั่งทาน
อันนี้เขาในฉากฟอนบ่แม่งเรื่องใดนี่
อันอยู่ในอันนี้จะประกอบชุดการแสดงนะคะของทีม costume นะคะ
ปาด
แต่ว่าก็คืออันนี้เป็น prop ที่ใช้ในการแสดง
ขอบ
บางส่วนนะคะ
เปิดเผยแห้งมาได้พี่น้องคุณว่า โอเคนะฮะตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาไลฟ์สดแล้วนะคะ น้องเอมมี่เอมมี่เอมมี่เดี๋ยวจะเติมคิวให้นุชอีกยัวสั่นนิดนึงนะคะโอเคค่ะพี่น้องเอาโหล่าสุดบานี่มา เอาคือไหวอู้แต่งย้อนยุคคือยังผู้เฒ่ากับคือผู้เฒ่ายังน้อยแต่ก็สร้างเขาเจ้าเก่งอยู่เด้
ว่าใช่แม่
สร้างเก่งตัวคนน่ะสวย
เฮ็ดเสียงอยู่บ่ เฮ็ดเสียงอยู่บ่
น้องพลอยน้องพลอยก็จะร้องเพลงนะคะอันนี้ที่เมียงกับแอดมินบ่นี่
จีไปนั่งไงคะ ลำวง
ลำวงบ่นี่
ลำวงย้อนยุค
ป้าไล่ทำทายอยู่บัดพี่น้อง
แต่ลำวงย้อนยุคเนาะ
ลำวงย้อนยุคแต่ว่าคนบ่ได้ย้อนยุคเนาะ
บอค่ะบอ
โอ้แต่ว่าคือซื่อๆหน้าได้ซื่อๆ สวยขวมสวยขวมเศร้าคนนั้นนั่นไอ้อ้วนเราไปถ่ายรูปเลยนั่นเห็นว่าต้องถ่ายคู่ให้เย้าก่อน สวัสดีนะคะอันนี้เด็กๆนี่กินยังนี่ เบิดมือบ่นี่ไอ้สคริปต์หนาวสั่งพยาบาลสั่งมาสองถังเป็นบ่
อุ้ยกินไม่น่ากิน
อากาศเย็นมื้อนี้ เอา สวัสดีพี่บ่าวหน่อยป้าใส่หอดวีกพี่น้อง ทีมเดียวกันเป็นบ่นี่
บ่ได้ บ่ได้เด้ นวลต้อง
ต้องมีวีกซะก่อน
แม่น
เบิ่งการแต่งตัวเรา
อยากให้ได้โอ้ยเกือบ
ได้ค่ะยืมในเด้อเกิบนั่น
ได้
เอาแล้วค่ะลูก
เอาเกือบคือเทศแฮะ
เกิดเรื่องเครื่อง
เบอร์เท่าไหร่นี่คือเป็นตะคูใหญ่แท้
บ่ใหญ่มันอันนี้สิ
ประมาณเท่าไหร่นี่ นิ้วยืมเกือบอยู่เพราะนุชใส่เกือบอยู่
อย่ามาไก่จกแน่จกแน่มาไก่จกแน่
ปลายแหลมดิ
เรือพี่น้องเรือ อันนี้มันเป็น
เป็นฟีแต่ฟึบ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 แบบย้อนยุคแบบผู้ยังไงแย้มอย่างประมาณนั้นสีบ่
พี่น้องแม่พี่น้องมันต้องมีตัวเด่นนะตัวห้า
ตัวดินตัวห้านบ่ปูนเขาบ่ใส่วิกแต่เฮาใส่จังซี่บ่
ถูกต้องถูกต้องเอ้า
ปาดเอาท่านี่เพิ่นก็ถ่ายรูปคู่อันนี้ก็ถ่ายรูปคู่เจ้าคู่ไผ โอ้เจ้าคู่ลูกเอาไอ้เพชรไปใส่เออ
แต่งตัวไม่แล้วแต่งหนา
อู้ยังพันแล้วอยู่ ได้อยู่เด้อคุณ เอาน้องมากมันได้ใส่คือบ่แต่งน้ำหมูเอา อันนี้เป็นทีมงาน รำวงย้อนยุคกันนะคะ
อะไร
ถ่ายมาเลยถ่าย
เอาเลยลูกถ่ายเลย
ห้องแต่งตัวนะคะ เดี๋ยวสิภาพไปเบิ่งบรรยากาศอีกพี่น้อง อ่ะพี่
แล้วเลย
อาบน้ำแล้วแม่นบ่นี่เห็นเปลี่ยนชุดแล้วนี่
บ่าไปเปลี่ยนชุดดู
เอาไม่เปลี่ยนชุดซื่อ
ที่เป็นแอคชั่น
ๆมากินหมักโม่ก็อยากกินหมักโม่มันสิได้ห่างเลียด
เนาะ
นั่นเร็วล่ะ เออพับไว้พับไว้พับไว้ แต่ว่าโชว์นี่ขาดพี่เอพี่เอบ่ได้แสดงแล้วหมู่
หนูเห็นอนุไม้พันเบิร์ด
ต้องเป็นรอบหน้าแม่นบ่ต้องรอบหน้า รอบหน้าอย่างเนาะ
เอวบ่ดีขึ้นหนุดเนาะ
โอ้ยเอวดีโพดพี่เอนี่ ต้องร้องก็เพิ่นร้องเพลงม่วนเด้
เอวดีอยู่นะ
เออนะเออก็บ่ลื่นๆกันถ้านี่ก็ต้องจิบแบบน้ำชาหม้อๆจังหน่อยให้สิฟ้อนออกทางนี้
สบายค่ะ
แม่นบ่แม่เอาหูมีสคริปต์อย่างเนาะมื้อนี้เนาะ เอาบอส
เอาสาวลำวงเนาะ
ก็สิเฮ็ดเบอร์ก็นั่งเอกทักแท้
โอ้ยนางเอกกับบ่ได้งามเท่าว่าสัน
เอา โอ้ยแม่แรงอยู่เด้
เอาอยู่บ่ดอกอันนี้ มาใส่ดอกนี้
เดี๋ยวคน
เลยดอกเดียวดีกว่า
บ่เขียนได้ดอกเดียว
โอ้ยสามดอกมันก็ไปใส่เดี๋ยวเขาก็ใส่ดอกเดียวเดี๋ยวเราใส่ทั้งหลายแผ่
เอาขึ้นมาคือด่ากันแท้
เอามูกันเนาะ
โอ้ บอลเริ่มเป็นฝ่าๆได้มื้อนี้
อีวันจะบอกมา
เอาล่าสุด อีว่าจะบอกมาท่านบอกไป แม่ปอแล้วแม่ปอพระแต่งตัว แม่ส่งผมเจ้าคือยังไงไก่ไก่แจ้แม่ปีกไก่แจ้แม่
ป้าแตน
เออ
เอาออกแล้วคือคู่ประมาณใส่คือคู่
คือคู่
ก็ได้สองสไตล์ไง
โอ้สิเป็นคู่บ่มื้อนี้
จ้า
นักเรียนจะคนละแม่ โอเคค่ะเดี๋ยว
ไปมันหนีขนาดมันหนีเหยียบเดียว
ดูบรรยากาศข้างนอกอีกรอบนะคะเอาพุทธิปักน้องใหม่กันนะสั้น
สวยมันใส่ดอกข้างๆสวย
อุ้ยสวยอยู่
อ่าสวยใส่ดอกเดียวจะใส่
ได้แล้วกิ๊บ
สว
หลายดอก
ย
ขวมสวยขวมเศร้า
มันแรกเอาอีกดอกนึง
ก็ดีชอบเป็นเม่น
โอ้ยเนาะ
สีน้ำมันกระคากีดอกวันเกิด
ว้าว ว้าย เอาแล้วพี่น้องไปแล้วบอกจะบอกค่ะเสีย แล้วแม่ให้ยุ้ยจะมา
เซ็ตผมก่อน
โอ้ยเดี๋ยว แม่ยุ้ย แม่จวงครับ เอ็มแม่จากเอ็ม
จะเซ็ตผมอุ้ยหมวกไปเปื้อนโลด เอาแบบเก้า เปื้อนร่อง
โอเคนะเพื่อนกำลังใจตัวลูกใส่สุดแล้วนะคะ
อีเหย้าเดี๋ยวเกินไปแล้ว
ตอนนี้เข้ามา
อีแม็กโมเดลไฟแล้วน่ะ
หอดฉากสุดท้ายในการที่สี่ ไทยเบื้องหลังนะคะเพราะว่าตอนนี้ เรียบร้อยแล้วข้างในเพิ่งกำลังแต่งตัวใส่เสื้อผ้าส่วนมากก็เสร็จไปแล้วประมาณ
เสร็จ
80% นะคะเหลือแค่ 20% ในการใส่เสื้อผ้าใส่ชุด
แต่ว่าอีก
แมน
แค่นั้นนะคะ
20% มีแต่คนแก่เด้
เอา
เอา
พี่จัวค่ะเนี่ย นุ่นก็เหลือใส่สุดถึงรอชมเพราะว่าของแม่จูนจะเป็นโชว์ลำยังก็แม่
ก่อน ลำเพลินสะเวินใจ
ลำเพลินสะเวินใจ
ของบอสแพรวพราวแล้วก็บอสบีก่อน
ยังหูจะบอกนุ่นโชว์อย่าง
บอบอก
เอา
ตัดสูตรให้เองแน่นอน
เอาบ่ต้องฟังสันเอาเจ้าของเป็นผู้ตัดน่ะ แน่นอนขนาดว่า ผู้สาวตัด
เอเล่นั่นเอเล่นั่น
เอา
นะคะ
เพื่อนอาจจะมีโชคอย่างพิเศษหรือเปล่ากับบรูนะคะอาจจะเตรียมไว้อยู่นะคิดว่าน่ะนะ
ไผ่ยายเอบอก
ใช่
สำหรับฉัน
กะกิ่งออกไปที่ล่ะ
เอา
อ้าว ว่ากวน
โอเคค่ะพี่น้อง อันนี้เราก็จะมาปิดคลิปแล้วฝากพี่น้องเด้อฝากติดตามทีมงานเราทุกคนนะคะเพราะว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังก็ฝากติดตามด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราทุกคนด้วยนะคะพวกเข้ากะให้เต็มที่แหละพี่น้องโอเคผู้ใดอยู่ในกลุ่มไลฟ์สดจะรอชมเลยนะครับ
ผมนะ ปังแน่นอนจ้ะวันนี้โอเคไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ